แฟนๆทั่วเอเชียส่งกำลังใจนักแสดงซีรีส์วายชื่อดังติดโควิด -19 ทำเอาแฟนๆทั่วเอเชียต้องส่งกำลังใจกันอย่างรัวๆให้กับนักแสดงหนุ่มชื่อดัง พร้อมราชภัทรหลังที่ค่ายต้นสังกัดอย่าง Rocky Thailand ออกมาประกาศว่าหนุ่มพร้อมนั้นได้รับเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยแถลงระบุว่าบริษัท Beginner Perfect จำกัดขอแจ้งให้ทราบว่าพร้อมราชภัทรวารสารนักแสดงในสังกัด Rocky Thailand ได้เข้ารับการตรวจเชื้อโควิด -19 เมื่อวันที่ 28 กันยายน 2564 ทราบผลว่าพบเชื้อ และกำลังรักษาตัวโดยงานพร้อมทั้งหมดจะต้องถูกเลื่อนออกไปจนกว่าจะรักษาหายดี ทางบริษัทได้แจ้งให้ผู้ที่เกี่ยวข้องและใกล้ชิดในช่วงเวลาที่มีความเสี่ยงให้ทราบ และกำลังไล่เลี่ยไทม์ไลน์ โดยรายละเอียดจะแจ้งให้ทราบอีกทีโดยด่วนทางบริษัทให้นักแสดงและพนักงานที่ใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อ เข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิด -19 โดยเร็วที่สุดและกักตัวตามมาตรการของรัฐ เป็นเวลา 14 วันนับตั้งแต่วันพุธที่ 29 กันยายน 2564 ถึง 13 ตุลาคม 2564 บริษัทต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจหากมีความคืบหน้าอื่นใด ทางบริษัทจะประกาศให้ทราบอีกครั้ง ขอบคุณเครดิตจากที่นี่ .com